ครับแม่ยังแก้ไขสถานการณ์ได้ดีครับ มาที่นี่ฮะออกมาให้อานนท์จ่ายมาฝั่งขวาครับแล้วมีพื้นที่กระชากครับเอาครับอานนท์ปาดมาตรงนี้เมทัศน์ แล้วก็เรียบร้อย ตอนนี้ โอ้โหต้องชมอานนท์เลยในจังหวะนี้ครับ โอ้เราแปเข้า ปั่นโค้งๆเข้าเสาสองไปครับเอาละฮะท่านผู้ชมครับตอนนี้ มีสกอร์เกิดขึ้นแล้วครับทางด้านของเจ้าบ้านครับเขลางค์ยูไนเต็ดครับ ยกหมาลูกนี้แล้วก็ยังไงครับแม่ผู้ตัดสินไม่ยกธงด้วยครับเราใส่ซ้ายเรียบร้อย โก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  นี่ครับ โอ้โหยัดซ้ายมาจังหวะนี้ครับเสาแรกเรียบร้อยครับ อ่า
ยังมาถึงทาง ตีที่วากรให้กับทางศักดิ์พล ศักดิ์พลจ่ายทางเอเคเน่เอเคเน่ออกบอลสวยครับรัชพลหอมมาลารัชพลหอมมาลามายังไงรัชพลปล่อยแล้วก็ โอ้ โอ้ มาชมดูภาพช้า เนี่ยครับบอลมาที่ทางรัชพลหอมมาลาครับจังหวะนี้ครับวิ่งกระชากมาแล้วเปิดแบบ เจ้าจุดสำคัญและตรงนั้นเป็นทางธวัชชัยอุปนันท์วิ่งมาแท็บอินเข้าเสาสองไป